โอเคครับผมนะ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะ ก็อยู่กับ Pilot GameTH เคยกันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็อยู่กับเกม Carrier Command ในตอนที่สองเนาะ Carrier Command ภาคสองเนาะ ซึ่งจาก คลิปที่แล้วครับผมนะ เราก็ได้ยึดเอ่อเกาะแรกไปนะครับผมนะ เป็น เอ่อชัยชนะแรกของเรานะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ มันก็เป็น เอ่อ เกาะเวลหนึ่ง เดี๋ยวพอไปในส่วนของเกาะเวลสองน่ะ มันก็จะ ยากขึ้นละ โอเค อันนี้คือ Island Capture ที่เราได้มานะ เราก็จะได้ตัวในส่วนของ รถที่เป็น เอ่ออะไรเมากับในตัวของแบร์ ตัวหมี ตัวนี้เป็นรถถัง เป็นรถที่ ดีที่สุด ภายในเกมแล้วล่ะ ทีนี้มันไม่มี เกาะเวลหนึ่งให้เรายึดแล้วแล้วเนาะ เราก็จะต้องไปยึดเกาะเวลสองกัน ซึ่งเวลสองเนี่ยมันก็จะ ยากขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนิดนึงนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  ฮัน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 อ้าว ชิบหายแล้ว ถอยได้ไหม แม่งลืมดูเลย ยังถอยได้นะ ดีนะที่ไม่เกยตื้น ถ้าเกยตื้นเนี่ยคือเริ่มเล่นใหม่อย่างเดียวนะ ขอเตือนไว้ก่อน ต่อให้แบบจะแบบ เลทเกมแล้วก็ตามอ่ะ เพราะว่ามันจะเอาเรือออกมาแม่งออกมาได้ยากมาก โอเค เราจะซื้อรถถังทิ้งเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่ารถถังเราตอนนี้มันไม่มีป้อมมันก็เอาไปใช้หาอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โอเค อันนี้ตัวแบร์เนี่ยมันจะเป็นตัวรถถังแบบรถถังไปเลยนะ ส่วนตัวเมาเนี่ยมันจะเป็น ให้ความรู้สึกเหมือนกับ เป็นรถบรรทุกขนเสบียงอะขนน้ำมันนะ ไว้เติม ในตอนที่รถถังเราแบบ ขับไปอยู่บนเกาะปะเราแบบน้ำมันแม่งหมดกลางกลางคันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะส่งตัว เมาน่ะมา มาเติมเสบียงให้ตัว ตัวรถถัง ราคาพันห้านะ ซื้อสัก หนึ่งคันไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ราคาแพงอยู่นะ เป็นรถที่ดีที่สุดในเกม ตอนนี้เรดาร์เรายังไม่ตรวจจับอะไร นะ ยังไม่เจออะไร อะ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  เจอครับผมนะ โอเค โอเค เจอ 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 เป็นเรือรบ เอาละ ขอส่องก่อนว่าเป็นเรืออะไร อืม โอเค เขาติดอาวุธอะไรเอ่ย เขาติดอาวุธเป็นขีปนาวุธ อ้อ แม่งเครื่องบินแพ้ทางซะด้วย เพราะว่ามันยิงเครื่องบินได้ เดี๋ยวนะ อันนี้เรือ อ๋อ แม่งเรือเราชนเกาะนี่หว่า โอเค เดี๋ยวขอเนี่ยซ่อมแป๊บนึง ขอดูก่อนว่าเครื่องบินเราติดอาวุธอะไรได้บ้าง เป็นเครื่องบินใบพัด แล้วเครื่องบินใบพัดเรา ไม่มี flare ที่เป็นตัวล่อจรวด เอาละ งานหยาบของจริง เรามีเป็นจรวด เอ่อ อันนี้เป็นจรวดที่ไว้ยิง ยิงภาคพื้น อันนี้เป็นปืนกล พอเปิดนี้ หัวนอนเด็ก แล้วก็ deploy เอ หนึ่ง เครื่องบินอันเนี้ยเขาจะยกขึ้นมาผ่านตัวเนี้ย ตัวแม่เหล็กอะ เออ แต่ว่ากล้องมันรู้สึกว่าจะอยู่ไกลไปหน่อยฮะ เลยมองไม่รู้เรื่อง เมื่อเทียบกับไอ้กล้องของตัว ตัวรถเนาะ แล้วก็คลื่นสูงด้วยก็ คลื่นสูงลมแรงก็ไม่ใช่ผลดีสักเท่าไหร่ ต่อการที่จะนำเครื่องบินบินขึ้นมาแบบนี้ เครื่องบินเกมนี้ก็ไม่ได้ขับยากขนาดนั้นนะ ใครที่เคยเล่น War Thunder มาก็น่าจะขับเป็นแต่อย่างรวดเร็ว โอเค พร้อมบิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรือมัน กดหัว ผมต้องรอให้เรือมันเงยหน้าขึ้นก่อน ถ้าเกิดปล่อย ปล่อยเครื่องบินไป ในตอนที่คลื่นมันสูงขนาดนี้เนี่ย เครื่องมันจะลงทะเลอย่างเดียว เอากดปล่อยได้ ไปบินไปแล้วนะ โอเค เราจะควบคุมตัวเครื่องบิน กดแคมเมรา ไปที่ควบคุมในส่วนของพวงมาลัย ก็ฝั่งโน้น มีสนามบินด้วย แสดงว่ามีเราได้เจอกับเครื่องบินแน่ๆ เฮ้ย จรวดเขายิงมา ผมเห็นนะ บอกแล้วว่า เครื่องบินมันแพ้ทางจรวด วิธีการแก้ทาง อุ๊ เออมันเราไม่มี flare เราก็เลย เลี่ยงง่ายๆเลย ไม่แน่ใจว่าเรือเขาหยุดอยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ แต่น่าจะเคลื่อนที่ปะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น last spot ไปแล้ว เป็นตำแหน่งล่าสุดที่เราพบ แสดงว่าเขาหายไปจาก จอเรดาร์ไปเป็นที่เรียบร้อย ผมจะต้องขยื่น ขับเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าไปใกล้กว่านี้อีก โอ้ อันนี้ไม่ใช่ นี่เป็นเครื่องบินนี่หว่า <laughs> เอาแล้วสิ กลายเป็นว่าเราต้องมา dogfight กับเขาแทนเลยนะ แล้วเราก็บินช้าซะด้วย เออ เอ้า แม่งล่วงทะเลเองซะงั้นนะ อะไรวะ เฮ้ย มีจรวดมานะ ผมเห็นนะ โอ้ อ๋อ โอ้ย แม่งจรวดมาแต่เราเกือบโดน อันนี้คือวิธีการแก้นะครับผมนะ คือบินต่ำเข้าไว้ก่อน แล้วจรวดมันจะ บินดิ่งลงน้ำเอง โอ้ แล้วขึ้นทะเลแม่งไม่ให้อภัย ไม่ให้เราแบบว่ากะจะลงจอดเลย แสดงว่าต้องปล่อยเครื่องบินแม่งบินวนกลางทะเลเนี่ย อ๋อ เฮลิคอปเตอร์เรามันติด อ๋อ เฮลิคอปเตอร์เรามันติดอันนี้ได้นี่ มันติด flare ได้ แต่ว่ามันจะใช้ได้ผลนี่ไม่แน่ใจฮะว่ามันจะ ล่อจรวดได้หรือเปล่า flare บนเฮลิคอปเตอร์เนี่ย เราควบคุมเฮลิคอปเตอร์ อ่าคุณยิงมาผมก็ยิงกลับเลย โอ้ย อ่าอันนี้เรามี flare นะ โดนไหมโดนไหมโดนไหม อ๋อเรียบร้อยร่วงไปแล้วครับผมนะ อ๋ออันนี้เรายังไม่อยู่ในระยะการยิงฮะ ตัวโอ้มา พูดถึงก็มาพอดีเลย โอเคกด ยิง ไม่โดนครับ <laughs> เปิดเอ่อปืนต่อต้านยิง แล้วก็ยิงไปอีกนัดหนึ่ง อ้าวร่วงไปแล้ว ก็เครื่องบินลำนี้ น้ำมันเหลืออยู่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมจะให้เขา บินวนรอบๆเกาะหน่อย นี่เป็น สี่ร้อย แล้วก็ความสูงก็ระดับอยู่ที่ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน นี้เขาจะสอยเราไม่ได้นะ แล้วก็ให้บินวน บินวน โอเค มันจะวน สปอตศัตรูสักนิดหน่อย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เฮลิคอปเตอร์เราทำอะไร ฝีมือเองเหรอ ไม่แน่ใจว่าโดนจรวดจากเครื่องบินลำนั้นยิงหรือเปล่า เรียบร้อยร่วงไปละ เราฆ่าใครได้เอ่ยฆ่าเป็นเครื่องบินใบพัดโอเคขออนุญาตมาสปอตกล้องนี้เราก็สามารถใช้ในการยิงอาวุธจากเรือได้ครับผมนะ เซลล์เอามันอยู่ใกล้กันอย่างนี้ผมยิงเลยแล้วกัน ปุ้ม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  โดนไหมโดนไหมโดนไหม เรียบร้อย ตุ้มตุ้มตุ้มเรียบร้อย โอเคเราว่าผมว่าผมน่าจะเอาเครื่องบินของเรามาไล่ยิงได้แล้วล่ะ วิธีการยิงก็ ผมจะสั่งอันนี้ก็แล้วกันนะ สั่งการ สั่งจากจุดตรงนี้ แล้วผมจะขอดูผลงานสักหน่อยผมคงจะไม่ได้ควบคุมนะ เออเรียบร้อยไป โอ้มันเหลือรอดตัวหนึ่งไอ้ไม่คุ้มนะไม่คุ้ม ขอดูผลงานหน่อยโอ้ ยิงกาดไปแล้ว เรียบร้อย สัมผัสพื้น อย่างนุ่มนวล อันนี้ บอทเราก็จะปล่อย ตัวนี้แล้วตัวยึดฐาน เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้ว อืมยิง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 โอ้โหแม่งอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ยิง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  เรียบร้อย ตัวสุดท้าย เรียบร้อย โอเค ตายหมดตายหมด ไม่เหลือศัตรูละ จากที่เราเห็นตอนที่เราเอาเครื่องบินไปส่องนะ โอเคกลับเรือเลย เราก็ยึด เกาะสำเร็จมาอีกหนึ่งนะเราได้อะไรเอ่ย ก็ มีแค่น้ำมันนะ แต่ฝั่งตรงข้ามน่ะเขายึดเกาะเวลสามได้ละ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็น่าจะมายึดเกาะ อันเนี้ย เป็นเกาะกระสุนนะ ผมว่าจะมาหากระสุนเพิ่มเติมสักหน่อย โอเค เดี๋ยวตัดคลิปก่อนละกันนะ